แม่รู้สึกยังไงบ้างที่กับสถานการณ์ทุกวันนี้ที่เป็นอยู่ แม่อยากให้เป็นแบบนี้ไหม
มันทำอะไรไม่ได้แล้วพี่ได มันมาถึงขนาดนี้แล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วเปลี่ยนก็แค่เปลี่ยนความรู้สึกตัวเองเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ support เรื่องของการกินเรื่องของความเป็นอยู่แล้วอยากได้อะไรทำต้องการอะไรอาจทำเพราะว่าใดๆทั้งหมดอ่ะมันคือความสุขของลูกกีฬามันก็ช่วยหลายอย่างนะมันก็ช่วยทำให้เขาโตขึ้นมีสมาธิขึ้นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นก็เห็นจริงๆจากตัวเขานั่นแหละด้วยกีฬาเนี่ยหล่อหลอมแล้วก็มันทำให้เป็นกีฬามันพยุงทั้งครอบครัวมันไม่ใช่ว่าเขาไปแค่สองคนแล้วไปอยู่กันเองพอเขาแข่งทีมด้วยเราก็จะกระเตงกันไปคือมันเป็นความเป็นกิจกรรมครอบครัวไปแล้ว
แต่ตอนลูกแข่งอะแม่ลุ้นกว่าพ่อเยอะมากนะคะ
ถูก มาก
เสียงคือแบบสุดมาก
ถ้าเขามีโล่ให้แม่ทีมชาติไทยตอนอยู่อเมริกาชาติไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก
อืม
อุ้ยแปดตลอดมามาจะขุดมาตั้งแต่ก้นบึ้งปอด
คือยังไง เราอยากให้ลูกได้ยินเสียงเราหรือว่ายังไง
ใช่มันมาเอง
ณวันนั้นน่ะที่หนูแข่งอะ
วันนั้นน่ะ คิดอะไร
ในในหัวในสมองหนูหนูคิดอะไร
แค่ออกไปที่หนึ่ง ออกไปที่หนึ่งแล้วก็ที่หนึ่งแล้วก็ขับชิวๆ
เฮ้ย ชอบ mindset ของแชมป์โลกมากเลยอะคิดอะไรก็ไม่รู้ว่าออกไปที่หนึ่งแล้วก็ได้ที่หนึ่งคิดแค่นี้จริงๆเหรอ
คือเจตสกีมันต้องออกที่หนึ่งให้ได้ถ้าการออกที่หนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีคลื่นไม่มีอะไรบดบังแล้วเขาก็จะขับเรียบมันจะง่ายมาก
อือหือ
อืม
แต่ถ้าออกหลังจากที่หนึ่งมันคือหายนะเลยเพราะว่าคลื่นเจตสกีคลื่นน้ำมันจะตีมันจะตกน้ำมันจะบังวิสัยทัศน์อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
ออกหลังจากที่หนึ่ง คลื่น ก็ออกไปครั้งแรกไงไม่ที่หนึ่งไงโอ้โหตกน้ำป๋อมแปมเลยอ่ะตกน้ำแต่ดีนะเขาฝึกมาตกปุ๊บว่ายขึ้นมาขึ้นเรือเสร็จแล้วขยี้ไปต่อแล้วไล่แซงกลับทีละลำทีละลำได้
อืม ตกน้ำไง อืม อืม
ยังไม่เคยเล่าไอ้นี่
ยังไงเล่าสิ
ตอน ตอนตอนซ้อมไอ้ตอนที่เขาให้ให้ลองสนามครั้งแรกออกไปพร้อมๆกันเต็มไปหมดเลย
อยู่อเมริกาแล้วนะ
ที่อเมริกาออกไปปุ้มยี่สิบลำปุ้มออก้าก็งงไงตกน้ำปึ้งจูนพี่เปิ้ลออก้าตกน้ำออก้าตกน้ำพอแล้วไม่แข่งแล้วพอพอออก้ามาพอ อะไรวะ
ไม่ต้องแข่งนะลูกออกมาออกมาลูก
ซ้อมแทบตาย
อืม
แล้วลูกแค่ตกน้ำจะพากลับประเทศซะงั้น ดูดิ บ้า
ตกน้ำแล้วก็เรือแบบ
ไอเราไอเราสอนลูกตกมาว่ายกลับมาแล้วสู้ต่อตราบใดที่กรรมการยังไม่ตีธงแดงไอ้นี่ตกน้ำจะพากลับประเทศเฉยเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะตอนเห็นลูกตกน้ำแล้วเป็นไง
กลัว ก็อย่างที่บอกว่าเขาไม่เคยแข่งแบบนี้มาก่อนแล้วก็เราก็นึกภาพไม่ออกแล้วมันก็แบบ พอมันตกแล้วมันดูทรมานอ่ะก็เลยแบบไปไปไม่ต้องแข่งไปไปไปแต่แม่เลี้ยงเองกลับบ้านกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบอารมณ์แค่นั้นอ่ะอีนี่ก็หันมาว่าแบบจะบ้าแล้วนี่อยู่อเมริกานะไม่ได้อยู่เมืองไทย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆวันนี้ไม่เหมือนมาสัมภาษณ์รายการเลยนะคะเหมือนมาแอบดูเขาอยู่ที่บ้าน <laughs> บอกว่าคุณพ่อคุณแม่เขาจะมีเถียงกันเล็กน้อย
ตีกันเอง
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ